สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในช่วงเช้าของวันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน เลขสวยตลอด เราจะมาดูกันว่าราคาที่ขึ้นไปบริเวณ 2,340 ยืนไม่ได้เช้านี้นะ เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้อ๋อ 7:40 แล้วนี่ อย่างเงี้ย ราคา 2,320 จะขึ้นได้ไหม และแถวนี้จะมีโอกาสปรับลงไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับน่าซื้อหรือเปล่า แล้วมีซื้ออยู่ยังทนได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ กองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 830.78 ตันนี้เป็นราคาปิด 2,324.5 ในขณะนี้นะครับ 2,321 ครับ ในขณะนี้เลย เอาแล้ว โซนนี้ตกลงเนี่ยต่ำกว่า 25 ด้วยนะ25 มันต้านใช่ไหมเมื่อวานที่ให้ไว้ครับ แล้วขึ้นไปต้านถัดไปเลย แล้ววันนี้อยู่ต่ำกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Core PPI หรือดัชนีราคาผู้ผลิต ตัวเลขเดิมนะครับ 0.5% คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.3% อย่างเงี้ยคาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ นี่คือตัว Core PPI แบบ month on month ที่ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับ ตัวเลขถัดมาคือตัว PPI นะครับ 0.5% คาดการณ์จะออกมาที่ 0.1% เนี่ยคาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองหมดเลย ตัว PPI คืนนี้ เผื่อใครจะมีคำถามในใจว่า เอ้าเมื่อวาน CPI เป็นดัชนีราคาผู้บริโภค กับดัชนีราคาผู้ผลิตคิดไม่เหมือนกันนะครับ บอกเลยพี่จะฟังข่าวจากไหนไม่รู้อะแต่ผมเรียนจบมาทางเนี้ย ผมเล่าให้พี่ฟังแบบนี้ดีกว่า เพราะงานนี้ผมเคยทำมาก่อนนะครับไอ้วิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย คือตัวดัชนีราคาผู้บริโภค ถ้าเป็นปกติแบบเดิมนะ แบบเดิมเลยตั้งแต่เรียนเลยนะ คือมันเป็นตัวบอกว่าคนมีกำลังใช้จ่ายมากหรือน้อย พอคนมันมีกำลังใช้จ่ายน้อยลง นึกออกไหมครับ แสดงว่าเศรษฐกิจย่อมไม่ดี พี่ลองฟังดีๆนะครับ พอดีเมื่อวานมีพี่ในกลุ่มถามมาก็อธิบายไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นเทปบันทึกให้ เพราะในคลิปที่ก๊อฟส่งให้พี่ๆอ่ะ7 วันมันฟังไม่ได้แล้วพี่ ประเด็นเลยคือไอ้ตัวดัชนีราคาผู้บริโภคในทางเศรษฐศาสตร์ คือคนมีกำลังซื้อ ในทางปกติเมื่อก่อนเงินไม่เฟ้อนี่ พอมันลดลงเนี้ยมันส่งผลบวกต่อทอง แต่พอ มันมีเงินเฟ้อขึ้นมา เขาใช้ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อ คาดการณ์น้อยลงเอาเงินเฟ้อน้อยลงเนี่ยทองชอบเงินเฟ้อนะ ถ้าเงินไม่เฟ้อทองไม่ขึ้นเพียงแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันคาบเกี่ยวกันกับว่าถ้าเงินเฟ้อลดลงเฟด หรือธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย อ้าว พอเงินเฟ้อมันออกมาลดนี่เขาก็ตีเลยเฟดปรับลดแน่นอนคาดการณ์เท่าเดิมออกมาเท่าเดิมนะครับ คงอัตราดอกเบี้ยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แจกแจงเรื่องนี้ก่อนเพราะเรื่องนี้สำคัญ ถามผมแทบทุกเดือนนะเรื่องตัวเลขเนี่ย คราวนี้มาถึงอันนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคผมมาพี่เคลียร์นะผมพูดเคลียร์เลยนะ มันไม่เหมือนกันตอนหลังคือเงินเฟ้อมันเพิ่มวิธีคิดมันต้องเปลี่ยนนะไม่ใช่แบบเดิมยังไงก็แบบนั้นพลิกแพลงไม่ได้ไม่ flexible นี่ก็ อาจจะหลงทิศได้นะครับเอามาดูต่อนะ ตัวเลขทุ่มครึ่งจะมีตัวหนึ่งคืนนี้คือ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน นะครับคนตกงานนะพี่พูดง่ายๆตัวเลขเดิม 229,000 รายนะครับ คาดการณ์ว่า คนตกงานมันจะน้อยลงอ่ะมาขอระดับ 225,000 รายแบบนี้เอาเศรษฐกิจดีเลยถ้างั้นพี่ดูได้เลยพอเงินเฟ้อปรับลด ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิ่งขึ้นหมดอะไรอะที่เขาเห็นเมื่อคืนบิตคอยเลยหนึ่งเลย จาก 69,000 ไป 70,000 ดาวโจนส์ตีบวกหมดนะครับทองเทิงขึ้นไปได้ ขึ้นไปสักพักหนึ่งเอ๊ะสงสัยเอาเงินเฟ้อมันลดนี่ว่าร่วงเลยคราวนี้ ขนาดแถลงเมื่อคืนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวทำให้ดูครับผมทำไว้ให้ดูแล้วด้วย คืนนี้ตอน 5 ทุ่มมีการแถลงจากรัฐมนตรีคลังสหรัฐคุณเจเน็ตเยเลนอันนี้ผมเรียนอย่างนี้นะ ถ้าพี่ๆว่า คุณเจอโรมพาวเวล chairman นะครับซึ่งคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเป็นอดีตประธานเฟดนะครับซึ่งแก้ปัญหาตอนปี 56 อ่ะ ที่ทำให้ทองวิ่งขึ้น ไอ้ทองวิ่งไอ้ลงนะครับหนักๆอ่ะ วันนี้แหละครับ นี่แหละ แก้ปัญหาเศรษฐกิจเก่งมากนะครับประเด็นคือถ้าคุณเจอโรม พี่ว่า เขามีอิทธิพลนะคนนี้เป็นคนเขียนเกมเลยหนักกว่าเยอะ นะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐ จะออกมาแถลงนะครับแต่ส่วนใหญ่ออกมานี่พูดอวยรัฐบาลอย่างเดียวนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคืนนี้ดูได้ครับ เศรษฐกิจสหรัฐดีเรามาถูกทางแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ทุกครั้งนะอ่านทุกครั้งนะ คืนนี้จะมีการแถลงจากคุณจอห์นวิลเลียมซึ่งท่านเป็นรองประธานเฟดนะครับ ตอน 5 ทุ่มเนี่ยสองท่านนี้จะมาแถลง เล่าข่าวนิดหนึ่ง ทำการบ้านมาจริงๆอ่ะไปนั่งอ่านบทความที่เขาถอดเป็นคำต่อคำเลยนะเมื่อคืน คุณเจอโรม พาวเวลพูดแล้วก็ เล่าให้ฟังคร่าวๆ ก่อนสรุปให้นะว่า เฟดมีความพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้การจ้างงาน ที่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยกลับเข้าสู่เสถียรภาพแล้วให้การผลิตได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพื่อให้เป้าหมายเงินเฟ้อหล่นลงมา 2% อย่างยั่งยืนถึงพร้อมจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยโหเป็นหน้าเลยครับ สรุปให้ ว่า เมื่อคืนที่เขาคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ระดับเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ย 5.25 ถึง 5.5 basis point นะครับ คงอัตราดอกเบี้ยจาก เดิมนะว่าปีนี้จะปรับลด 3-4 ครั้ง เหลือครั้งเดียวปลายปี นะครับแล้วก็จะมีการคาดการณ์ครั้งหน้านี่เป็นการแถลงของเขาเลยนะครับว่าเฟดมีแนวโน้มจะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีหน้านะครับ4ครั้งครับคิดเป็น 1% นะครับ จากคาดการณ์ว่าปีหน้าจะปรับลด3ครั้งเป็น4ครั้งครับไม่ใช่ปีนี้นะครับปีนี้คาดว่าจะปรับลดครั้งเดียว และเดี๋ยวก็จะมีการเขาไม่ได้บอกเดือนนะแต่เชื่อว่านักวิเคราะห์ทางการเงินนักเศรษฐศาสตร์จะประเมินสถานการณ์ว่าน่าจะปรับลดเดือนพฤศจิกายิ่งเชื่อว่าปรับลดเดือนพฤศจิกานี่อันตรายมาก พี่คิดง่ายๆเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ คุณโจไบเดนท่านจะ ดำรงตำแหน่งหรือคุณโดนัลด์ทรัมป์จะกลับขึ้นมาอีกครั้ง คนใดคนหนึ่งก็ตอนนี้ก็หาเรื่องขึ้นภาษีจีนอยู่แล้วนะบอกก่อนข่าวเมื่อเช้านี้เช็คอยู่ว่าไม่ใช่แค่สหรัฐนะทางยุโรปก็จะปรับเพิ่มภาษีรถ EV ขึ้นเหมือนกันนะ มีเรื่องอะไรเล่าอีก ก็การปรับ อัตราดอกเบี้ยที่มันขึ้นมาระดับสูงๆเนี่ยเป็นรอบที่สูงที่สุดในรอบ 23 ปีเลยนะคือมันโคตรสูงนะแล้วเขาก็จะพยายามปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ข่าวหลักๆก็ มีประมาณนี้แหละพี่นะครับก็ คงอัตราดอกเบี้ยมา7ครั้งแล้วนี่ นะครับ ไปดูกัน มีเรื่องอะไรไม่มีแล้วล่ะ เมื่อวาน สมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด2ครั้งนะครับโดยตอนเช้า 40,250 แล้วก็ปรับตอนบ่าย 2:30 นนะครับที่ 40,200 รับซื้อคืน 40,100 ประเด็นเลยวันนี้ เมื่อวานเปิด 2,314 ปิด 2,311.5 เมื่อคืน ทำไฮสุดบริเวณ 2,341 นะครับผมเทรดอยู่ครับ พี่ๆในห้องก็เทรดพร้อมกันนะครับเมื่อคืนโอ้โห เวียนหัวเลยนะ ประเด็นเลยคือวันนี้เขาปิดตลาดที่บริเวณ 2,324 ผมเอาตอนนี้เลย 2,321 ขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ย 10 เหรียญบวกลบเลย 10 เหรียญที่เรียกกลมๆ ถ้าขึ้นมา 10 เหรียญเนี่ยแสดงว่าเช้านี้ต้องอยู่ 40,300 โดยประมาณถูกไหมครับ ก็ขึ้นมา 10 เหรียญนะ มันจะอยู่ 200 เท่าเดิมเหรอ แต่ประเด็นคือเมื่อวานน่ะค่าเงินบาท 36.73 เป็นราคาปิด ในขณะนี้ 36.50 กว่านะ โอ้โห จะขึ้นเหรอ 20 กว่าตังค์นี่เผลอๆไม่ขึ้นจะลงเลยนะ โอ้โห สุดอะวันเนี้ย ผมว่าไม่น่าเปิด 200 ผมว่าไม่ขึ้นเพราะบาทมันแข็ง ตีเลขเทียบบัญญัติไตรยางง่ายๆนะพี่เขาขึ้นไป 10 เหรียญไอ้นี่น่าจะบวก100อะแต่อันเนี้ยมันชัดวันเนี้ย 36 50 กว่า อ่ะผมตีสักเลขกลมๆเลย50ถ้วนอ่ะสัก20 ตังค์ก็ได้เอาตังค์ละ10 บาท 200ลบ100ติดลบ100จะเปิดแล้ว200ไม่มีทางอ่ะ โอ้เปิด200เล่นไม่ได้แล้วบอกเลย พอเห็นภาพนะครับแล้วลองนำไปปรับใช้ด้วยตัวของพี่เองดูอันนี้มันเป็นวิธีการผมที่เวลาผมจะเทรด ผมก็ประเมินสถานการณ์แบบเนี้ย มันไม่ได้แค่ผมจะเทรดอย่างเดียวนะเมื่อก่อนผมทำงานด้านนี้ จบมีเท่านี้แหละ นะครับผมว่าไม่เปิด200ผมว่าต้องลง เท่าไหร่ดีว่าดู spot ขึ้นแต่บาทแข็งเนี่ยไม่ช่วยแน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูอันนี้ค่าเงินบาทในภาพนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement นะครับ เนี่ย 36.56 overlap นี่ overlap พอดีเลยอะ เมื่อคืนนะหล่นลงมาโซน30กว่าผมคิดเลยยังไงก็ได้เพราะเมื่อคืนตีเส้นไว้เหมือนกันหลุดไม่ได้นะ เมื่อคืนสิ่งที่ผมเรียนพี่ๆเดี๋ยวคุยนี่ก่อน 36.56 เป็นรับครับหลุดหรือเปล่าถ้าหลุดไม่หลุด36ก็ยังมองขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าข้างบนเราก็ตีเส้น trend line เช็คเอาไว้เห็นไหมครับ ถ้าเกิด break เส้น trend line นี้ขึ้นไปได้โอกาสที่บาทจะอ่อนขึ้นไป 36.88 ถึง 37 บาทสลึงสูงถ้าเป็นแบบนั้นจะส่งผลบวกต่อราคาทองเพียงแต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย เขาขึ้นไม่ได้พี่ดูดิ 36.56 บาทมันกดดันฉะนั้นราคาทองคำแท่งเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวเลยครับ ถูกค่าเงินบาทกดดันอยู่ครับ spot ขึ้นแต่ไม่ขึ้นครับ ขึ้นมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะบาทมันแข็ง บาทแข็งมีผลคือมันเป็นตัวคูณ exchange rate นะเนาะ ฉะนั้น spot คูณ exchange rate คูณ 0.4965 คูณ 0.995 อะไรเงี้ย มันออกมาปุ๊บก็เป็นราคาทองคำแท่งนะครับ search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มีเหมือนกันแหละ เพียงแต่บาทต้องถูกเท่านั้นนะมันถึงจะเป๊ะถ้าบาทผิดก็ เพี้ยนเลยนะครับ เอามาดูต่อนะ บาทกดดันพี่เมื่อคืนเราคุยกันนอกเรื่องทองคำแท่งให้นิดนึง ราคาทองคำแท่งในสถานการณ์ปัจจุบัน เนี่ยก็ยังไงดีน้องมันจะขึ้นได้หรือเปล่า ทองคำแท่ง965ต้องยืน 40,200 อย่างเดียวถึงจะขึ้นได้ถ้าต่ำกว่า 40,200 อย่าคิดเลยพี่ ลุ้นลุ้นเลยดีกว่าโอ้ยังไงนี่เมื่อคืนสปอตขึ้นไปอ่ะผมเชื่อว่าคนเทรดเห็นทุกคน เท่าไหร่นะเมื่อคืน 2,340 บวกโอ้ยขึ้นไม่ถึง100เลย แท่งอ่ะ260 240ประมาณเนี้ยนะครับ พอสปอตปรับตัวลงโอ้มันลงด้วยเลย นี่ ความยาก นะครับเมื่อคืนนี่บาท30กว่านะผมเรียนก่อนไม่ใช่50กว่านะครับคือโคตรกดเลยนะครับ ประเด็นคือ ถ้าคนมีซื้ออยู่แล้วทองคำแท่งนะครับโอ้พี่ไม่ต้องทำอะไรหรอกพี่ ยังไงพี่ก็ออกได้แต่ใช้เวลา แต่ผมจะตอบไม่ถูกจริตสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อตลอดเวลาอันนี้ เราเข้าไม่ถึงกันแล้ว ถ้ามีของอยู่แล้วแล้วมาทยอยซื้อเพิ่ม คือน้องต้องเรียนอย่างนี้ ทองอะนะครับมันเป็นตลาดที่เล่นกับอารมณ์ของคนมากๆบอกเลย เอาจริงเทรดสักพักเดี๋ยวจะรู้เลยน่าจะขึ้นมั้งไม่ขึ้นเฉย หลุดแถวนี้น่าจะลงแล้วมั้งดีดซะงั้นไปดูเลยดีกว่า อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง ทำการวัด Fibonacci แบบ retracement อยากรู้ครับว่าจะขึ้นได้ถึงไหน ตีเส้น trend line เช็ค สัมผัสเลยดึงปื้อ เมื่อวานผมมองเป็นทางผ่านนะผมไม่ได้มองไปรับด้วยแต่มันไม่หลุด เพราะถ้าหลุดเมื่อวานหล่นมาโซนนี้แล้วถ้าโซนนี้ซื้อยังแบบไม่ลุ้นมากแถวนี้พี่ดูนะครับเนี่ย ไอ้ที่มันตั้งหลักขึ้นเนี่ยผมเล่าเลยเมื่อคืนผมอยู่ในเหตุการณ์ 2,300 ประมาณนัก 15-16 แท่งเดียวครับ ลากปื๊ด ถ้าใครฟังผมถึงตอนนี้พี่ลองไล่กราฟ1 นาทีดูพี่เห็นเลยมันจะขึ้นแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งขึ้นแล้วพักเท่ากับแท่งก่อนหน้า อีกแท่งชุดหนึ่งเบรกขึ้นไป พักชุดหนึ่งพักตัวเท่ากับแท่งก่อนหน้า จุดต่ำยก higher high หมด1 นาทีนะครับ โอ้มันก็ขึ้นแหลกลานไปไปไปนู่นเอาเบรก25ไป เอ๊ะผมเขียนผิดนะเนี่ย337นะครับ 2,337 ไม่ใช่27เพราะ25อยู่นี่ เบรก37ไปขึ้น40 41พอเกิน27สงสัยไปแล้วมั้งโอ้ขึ้นมาราคานี้นี่ผมรอเลยนะ ถ้ามีแรงขายนี่หัว sell ยังไงต้องได้ตังค์นะเดี๋ยวทำให้ดูเพราะเมื่อคืนพี่ๆในกลุ่มผมส่งให้แบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ อันนี้เล่าอันนี้ก่อน ในเมื่อตอนนี้อยู่ 2,321 นะครับ ในตอนนี้ หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดรับนี้น่าจะยังใช้ได้นะ 2,310 นี่ พูดง่ายๆว่า 2,310 ถึงต่ำกว่าสำหรับคนเทรดสั้นเน้นเทรดสั้นนะครับ พี่ซื้อได้ครับ โซนเนี้ย บอกก่อนนะครับ ผมไม่มีเจตนาอวย ไม่มีเจตนาชี้นำซื้อเลยพี่ กำไรแน่นอนครับ โอ้โหอันนี้พี่ไม่ได้จากผมแน่นอนนะครับ ฟ้องร้องกันมาเยอะเลย อย่าหาให้ทำเลยพี่นะครับ ผมมีที่อื่นทำดูได้นะครับ ผมได้คุยกับคนไปขึ้นศาลเยอะแล้วนะ ผมบอกพี่ก่อน โอ้ไม่อยากเตือน เพราะคนนิสัยไม่ดี เดี๋ยวเขาปรับปรุงตัว อ่ะไปต่อนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนดีอ่ะ ไม่อยากบอกให้ใครปรับปรุงตัวนะครับ 2,325 ถ้ายืนได้ก็โซนบนนี้เลยพี่ ถ้ายืนได้นะครับก็จะกลับมา 2,337 เมื่อวานคิดอยู่ว่า โอ้โห ถ้าเกิน 2,349.50 นี่ไปแล้วมั้ง แต่ก็ขึ้นมาได้แค่นี้ครับ ปรับตัวลงขึ้นได้ครึ่งทางของชุดลงประมาณนี้และพักเลย เช้าเนี่ยเดี๋ยวเราดูก็รู้หลุดไม่หลุด จริงๆพูดภาพเดียวเนี่ยจบแล้วนะ ขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยยืนไม่ได้พักลงมา แสดงว่ากรอบโซนเนี่ยถ้ายืนกลับขึ้นมายืนได้โอกาสขึ้นสูงครับ ฟังไม่ทันจดเลยก็ได้ครับ อันเนี้ยมีประโยชน์สำหรับคนเทรดสั้นดูนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 15 นาที ผมทำการวัดแบบ Harmonic Pattern นะครับทำการวัด Fibonacci แบบ Retracement วัดหาเป้าลง สิ่งที่เราเจอคือเนี่ยครับ พี่ดูเลี้ยงเนี้ยทั้งวัน พี่เห็นไหมครับ พอมีตัวเลขประกาศปุ๊บ CPI เมื่อคืนน้อยลง คือมันมีคนคาดอยู่แล้วว่า ถ้าน้อยลงมีโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่เฟดอย่างที่พี่เห็นนะครับ ตึงนะครับ ไม่ได้ปรับนะ บอกก่อน มันก็ลากตึงตึงตึงจากความเชื่อก่อนเลยใช้ลดแน่นอน ไปเลยครับ แท่งโคตรใหญ่ ไปไปเนี่ยขึ้นไปถึงนี่ พี่ดูเวลาเขาพักลงมานี่ พี่จะเห็นเลยมันเป็นตัว M พอเขาหล่นลงมาแถวนี้ปุ๊บ จังหวะเล่น sell ได้แค่2ชุด ชุดนี้ และชุดที่ไม่ผ่าน เนี่ยขึ้นดูยากๆเนี่ยเล่น sell ได้แค่2รอบ หล่นลงมาบริเวณประมาณ 2,317 แล้วเด้งกลับ ตอนนี้อยู่ 2,321 เราทำการวัด ภาพนี้ผมวัดหาเป้าลง ผมอยากรู้ว่าลงตรงไหนที่สามารถซื้อได้ ตีเส้นทลายเช็คเลย ลากครับ ฟึด รับอยู่ 2,317 และ 2,314 กรอบนี้ครับ ให้น้ำหนักกรอบนี้นะครับ 2,310 จริงๆ ไม่ควรหลุดเลย เพราะถ้าหลุดโอกาสปรับตัวลงต่อสูง แต่ให้แนวรับโซนนี้เลยครับ ตอนนี้อยู่ห่างเยอะอยู่นะครับ ประเด็นในสถานการณ์ปัจจุบัน อันนี้มี7โมง7โมง6โมงตี 5เอ้ย ไม่ใช่ 15 นาทีเหรอ ตอนนี้มัน7โมง40ใช่ไหม ไอ้นี่7 โมง พอ2แท่งนี้ก็ครึ่งนี่เพิ่งเริ่ม เนี่ย1 2 3 4ไอ้นี่6 โมง1 2 3 4ไอ้นี่ตี 5เนี่ยแหละตลาดเปิด วิ่งโชว์ เลยถอยเลย แสดงว่า ราคาโซนบริเวณเนี้ย2,322 ผมมองว่าถ้ายืนไม่ได้ เนี่ย2,322 2,326 ส่วนตัวมองว่าถ้ายืนไม่ได้น่าจะปรับลงก่อนด้วยซ้ำ ในชุดนี้นะครับ ลงไม่ลงไม่รู้แต่แถวนี้ถ้าคนชอบเล่นสั้นๆ ผมแนะนำว่า ความเห็นส่วนตัวด้วยนะ ผมว่าซื้อได้เปรียบ น่าจะซื้อได้เปรียบจะขึ้นกรณีเดียวครับถ้าสูงกว่า 2,326 เนี่ย ต้าน 2,334 ตรงนี้และตรงนี้มันเป็นโซนขายจริงหรือเปล่า อันนี้จริงๆผมพูดจบแล้วนะพี่ถ้าพี่ชอบนะเนี่ยผมตีกรอบไปแล้วอันเนี้ย ซื้อไอเนี้ย ยืนไม่ได้เป้าขึ้นพูดง่ายๆเลย เมื่อคืนผมคุยกับพี่ๆแบบนี้ครับโอ้ติดเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนี่ โอ้ยนี่รับแหละชัดๆเลยเนี่ยดูเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยมี trend line มี ฟิโบนัชชี รับได้หมดเลยนะเนี่ยคือ ไม่รู้ fix ไม่ได้ว่าถึงตรงนี้แล้วเด้งหรือถึงตรงนี้แล้วเด้งแต่ผมว่าไอ้3ชุดนี้น่าจะเด้งหมดเลย แค่นั้นแหละครับผมว่าพี่เจอ เมื่อคืนเป็นแบบนี้ อันเนี้ยถือว่าเล่าเรื่องในห้องเมื่อคืนให้พี่ๆ back to basic ฟังแล้วกันนะครับเพราะในกลุ่มเดี๋ยวพี่ก็ดูไม่ได้ละดูนะ เมื่อวานแถวเนี้ย ไม่ทันหรอก ยกเว้นคนมีของมีซื้ออยู่แล้ววิ่งขึ้นมาอย่างเดียวถึงจะทำกำไรได้ผมไม่มีซื้อครับบอกเลย ขึ้นมาขึ้นได้ก็ขึ้นมาหาจังหวะเซลล์เหมือนกัน เมื่อคืนสิ่งที่ผมเล่าให้พี่ๆฟังคือพี่แท่งเนี้ย หลุดไม่ได้นะถ้าหลุดสัญญาณขายจะเกิดเลยคือเล่นเซลล์ยังไงก็ได้ตังค์นะชุดเนี้ย ทิ้งครับ หล่นลงมาฟึบตี retest รับฟึบ เมื่อเช้า หรือเมื่อคืนมีคนถามว่า แนวรับอยู่ตรงไหนครับพี่ ตรงที่คุณถามพี่เมื่อคืนน่ะ นี่ไง รู้ได้ยังไง 61.8% นี่ครับ นี่แหละครับรับครับ ฉะนั้นนอกเรื่องได้ไหมพี่ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยผมจะไม่มานั่งบอกพี่หรอกตรงนี้ซื้อตรงนั้นขายซื้อรวย ผิดคาดอะไรเงี้ยไม่ใช่แนวผม แนวผม เราอยู่ด้วยกันมาคือ สถานการณ์เกิดแบบนี้พี่ดูนะครับ ขึ้น มันมีแรงซื้อตามขึ้นมาหมดเลย ฉะนั้นถ้ามีแรงซื้อตามขึ้นมาแล้วแท่งเริ่มสั้นตรงนี้จะหลุดไม่ได้ถ้าหลุดสัญญาณขายจะเกิด มันจะถูกไล่ลงเลย ผมสอนให้พี่ๆจำในเรื่องพฤติกรรม มันจะติดตัวพี่ไปตลอดเลย พี่จะไปเทรดอะไรอะ ทองเมืองนอก CME Group หรืออะไรอะไรไม่รู้อะ ถ้าเป็นหุ้นไทยอะ หวือหวาพอกับทองก็ SET 50 ใช้ได้แน่นอน บอกเลย เนี่ยแถวเนี้ยหล่นลงมาโซนมันโซนรับ มันจะหล่นลึกกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ตรงนี้กำไรก็ต้องออกแล้ว นี่แท่งละ 5 นาทีนะครับ ตอนเทรดนี้ไม่เคยดูยาวนะครับ ดูยาวเอาไว้ดูกรอบดูโซนเฉยๆว่ามันน่าจะประมาณนี้กับประมาณนี้ อันไหนที่มันเป็นรับสำคัญหรือต้านแข็งๆจริง ๆนะครับ ดูแค่นั้น ส่วนจะซื้อจะขายจะ action มันต้องสั้นพี่ดูเดี๋ยไปดูยาวๆพี่จะเห็นนะพี่ไม่มีทาง เนี่ยนี่5นาทีนะ คิดดู1นาทีเนี่ยมันจะเป็นแท่งอย่างนี้เลย ตลอดประเด็นคือเขาหลุดเห็นไหมครับ action เด้ง ไม่มีความสูงใหม่ แท่งเริ่มสั้น หลุด แรงขายอีกรอบ เป็น M แบบ 15 นาที พูดแบบ basic เทคนิคความสูง เกิด lower high มันเตี้ยลง เนี่ยมันเตี้ยลงหมดเลย ส่วนตัวให้น้ำหนักปรับตัวลงครับ ระยะสั้นเนี่ย นี่ดูแบบ 5 นาทีเลยนะ ตอนนี้อยู่ 2,321 ต้านอยู่ตรงนี้แหละพี่ ด้วยความที่ดูสั้น ฉะนั้นต้องเก็บทุกรายละเอียดเลย ไอเนี่ยแหละ รู้ได้ไงอะก็ 61.8%ไง มันเป็นรับเด้งไปแล้ว แล้วมันดันหลุดลงมา ถ้ายืนไม่ได้ ไอ้นี่แหละต้านเพราะความสูงมันเตี้ยลง รีไวเทปกลับมาฟังเลยนะ คราวนี้จุดต่ำเนี่ยผมตีเส้นลงมาให้ดูว่าไอ้นี่ต่ำนี่ต่ำกว่าเกิด lower low ฉะนั้นเวลาเกิด lower low เหมือน lower high จะไม่มีทางอันเดียว มันจะต้องลงมาเรื่อยๆ ฉะนั้นเป็นมุมมองส่วนตัว มันเพิ่งจะเกิด lower low 1 อันเองถูกไหมครับ ผมว่าต้องมีอีก คิดง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ มองหลุดอ่ะแถวเนี้ยผมมองประมาณเนี้ย หลุดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ด้วยนะ 2,314 คือมันต่ำกว่าจุดเนี้ยผมว่าพี่เจอ 10 ก็ได้ ต่ำกว่าก็ได้ แต่ไม่รู้จะเด้งจากจุดไหน แต่มองว่าชุดนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมว่าโซนเนี้ยเป็นโซนรับแล้ว 17 เอ้า 17เมื่อเช้ามาแล้วนี่รอบหนึ่ง เด้งใช่ไหม5 นาทีเอง5 นาทีใช่ไหม ใช่อ๋อเจอไปแล้ว ประมาณนี้แหละพี่ โอ้ ผมพูดนานไปแล้ว ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ยกยอดไปช่วงบ่าย แล้วพบกันช่วงบ่ายทุกคนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกๆคน ถ้าไหนดีมีประโยชน์ขอให้พี่เก็บกลับไป ถ้าอันไหนคิดว่ารู้อยู่แล้ว คิดซะว่าน้องมาเล่าเรื่องให้พี่ฟังกันละกัน โชคดีเป็นของพี่นะครับวันนี้หลุดหรือว่าไม่รู้ แต่โซนนี้เล่นสั้นซื้อจะดีกว่า แต่การที่ถ้าทองคำแท่งนะ ขอทิ้งท้ายนิดนึง ไม่สามารถยืนสูงกว่า 40,200 อันตรายมากนะครับ ขอบคุณครับ